เป็นองซานเขาจะขายบ้านนะ
หืม
องซานเขาจะขายบ้านนะ
ไม่รู้
เพราะว่าพี่ชายเขาฟ้องให้ขายแบ่งสมบัติกันนะ
ฮะ
ศาลอนุญาตให้ขายบ้านองซานซูจี
หายไปทำไม
เอาพี่ชายเขาฟ้องเอามันเป็นสมบัติเขาแบ่งกันแต่ว่าจะขายบ้านนะเป็นข่าวเลย
เหรอ
แต่ก่อนมันเป็นเหมือนทำเนียบขาวของพม่าเลยนะตรงนั้นเขาเรียกไงเขาเรียกทำเนียบขาวของประเทศพม่า
อืม
โดนขังอยู่ในบ้านกี่ปีนะ15 ปีอะ
อืม
ตอนนี้ไปโดนขังที่ไหนไม่รู้ <laughs> เขาจับไปไหนละ
ก็เรือจาเรือจาที่หนึ่งเรือ ไม่ได้ดูนะของพม่า
มา
ที่เรื่อง อันนี้
ไม่ไปช่วยเขาหน่อย
ไปช่วยอะไร
ช่วยต่อสู้ไง กับมินอองไลน์ มินอองไลน์เอาเครื่องบินมายิงประชาชน
อันนี้ เรือ นี่เราไม่เกี่ยว
<laughs> ยิงปั๊บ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 แม่งเหมือนกับแสดงหนังในวันนั้นดูระเบิดตู้มพากันวิ่ง
มัน เข้ามาเลยสาหร่าย
บอกมันโหดมากเลยนะคนนี้นะ
อืม
โหดก็ โหดมากไอ้คนนี้โอ้โหมันดูตัวเล็กๆทำไมโหดมากอะ แม่งสั่งเอาเครื่องบินไปยิงประชาชนเนี่ย แต่พวกกองกำลังเล็กๆเนี่ยก็เก่งนะโอ้โหสู้
ต้องมาเรื่อยๆทุกทีเลย
เอง
แต่มี
บางทีไปยึดค่ายทหารได้ <laughs> ยิงดู ถ้าน่าจะทหารเขา
อันนี้มัน เหมือนเราอยู่ในป่ามันรู้ทางที่ในป่า
ไม่ใช่น่าจะทหารพม่าเขาไม่อยากรบกับประชาชนนะเขาแบบว่านะ โดนเขาแต่เขาโดนสั่งมาให้รบอ่ะเหมือนกับเขาไม่อยากรบอ่ะ
อืม
ดูดิค่ายใหญ่ๆพวกกองกำลังไปยึดกองกำลังกะเหรี่ยงไปยึดค่ายทหารได้
ได้มัน
เพราะว่าพวกนี้เขาน่าจะฝึกการรบเก่งนะพวกนี้นะพวกทหารเนี่ยนะกองกำลังเนี่ยนะ
พอกำลังเนี่ยถ้าเกิดมีเครื่องบินเนี่ยพม่าแต่หูแต่หางหมดแล้ว
<laughs> มีเครื่องบินนะยึดประเทศได้แล้ว
นี่มันเป็น
<laughs> นี่ขนาดแค่มีปืนเล็กนิดเดียว ไม่แต่ตอนนี้คือพวกกลุ่มเล็กๆอ่ะมันยังรวมกันไม่ได้ถ้ามันรวมกันได้หมดนะ ยึดได้เลยนะ
ยืนได้แต่เราจะรู้กันไหม
บางกลุ่มมันยังอยู่ในฝั่งของทหารอยู่
อยู่ในทหารอยู่แต่ไม่อยู่คนละฝั่งมัน
อืม
อีกฝั่งหนึ่งก็ มาอยู่ในของพม่า
แล้วอยู่บ้านสีมีพวกทหารเขายังยิงกันไหม ยังมีนะแล้วไปปลูกถั่วได้ไง
มี มันยีการนี่มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ยีทุกวัน
แล้วไม่กลัวเหยียบกับระเบิดเหรอ มีไหมกับระเบิดที่เขาฝังไว้ตามดินน่ะไม่มีเหรอ
ไม่มี แต่มัน บาพุทธิบ้านผมไม่เคยยีกัน
ไม่ไม่
เพราะว่ามันไม่มีอันนี้
ไม่เคยยิงกัน
มันไม่มี
แบบอยู่สงบ
ไม่มีกอง ไม่มีกองทหารไง
เอออยู่สงบใช่ไหมไม่มีเรื่องยิงกัน
มันไม่มีกองทหารนะ
อืม
แต่ที่ฝ่าพม่า บ้านหมู่บ้านพม่า ก็มันมีกองทหารอยู่ทหารพม่า
อ๋อ
ถ้ากะเหรี่ยงมาก็มันไปยีกันเนี่ยมันไม่เกี่ยวกันมากใช่ แต่ที่ ยาวิดี ก็เรื่องนี้มันมีกองทหาร
มันยิงกันอยู่ใกล้ๆชายแดนไทยนี่ไม่ใช่เหรอ แต่
นี่มันมีกองทหารนะ
อ๋อมันมีกองทหารเขาเลยยิงกัน
มีกองทหารพม่า มีกองทหารพม่า
แล้วตอนเป็นเด็กได้ไปฝึก รบกับเขาไหม อ๋อไม่มีเลย นึกว่าได้ไปยิงปืนเห็นอยู่บางกองกำลังเขาเอาตัวเด็กตัวเล็กๆอ่ะผู้ชายเขาก็มายิงปืนแล้ว
อยู่ใกล้ๆ
อืม
อยู่ใกล้ๆลึกแต่ บางคน เรา ไม่ชอบทหารก็เราก็ไม่ไปพูดกัน
แล้วเวลาเรากลับบ้านนี่กลับง่ายไหมต้องผ่านทหารผ่านอะไรไหม
ก็ผ่านเลยที่
เราก็มีบัตรให้เขาดู แล้วอยู่พม่านี่เขาทำบัตรประชาชนตอนอายุกี่ปี
ตอนเด็ก
เด็กๆทำบัตรเลย
ๆอายุ18 ปี
18 ปีค่อยทำบัตร ได้บัตรแข็งไหม
บาพม่าบาแขน
บัตรแข็งแล้วบัตรนะเป็นไม่ใช่บัตรกระดาษนะ
ไม่ใช่มา
โอ้เจริญนะนี่
ไป ก็เป็นสมัยก่อนเนี่ยเป็นพม่าไม่มีบาแขนเลย
อืมแต่ก่อน
ก็มี
ไม่มีบัตรนะ ตอน
ทุกวัน มันจะทาไปจะทามือ สมัยก่อนหรือเปล่าไม่รู้นะ
อืม
ทุกวันนี้ถ้าต้องมี
มีบัตรทุกคนแล้ว
มันไม่มีเนี่ยไม่ได้
แล้วพวกกะเหรี่ยงเขาก็ใช้บัตรกะเหรี่ยงเนี่ยใช่ไหม
บาพม่าเนี่ย
ก็บัตรพม่าเหมือนกัน <laughs> แล้วไปรบกันทำไม
อยู่เชียงแดงไง
<laughs>
ก็เลย
นึกว่ากะเหรี่ยงเขามีบัตรเป็นเขาเป็นประเทศของเขาไม่ใช่เหรอ
ภรรยาเนี่ยมันอยู่มูแทนเนี่ยมันมีบาดแผลมูแทน
อืม
ไอ้ที่แม่สเลยาเนี่ย
อืม
สมมติแม่สเลยาก็มันอยู่ฝ่าไทยแล้ว
อ๋อมาอยู่
บ้านแม่สเลยา
หมู่บ้านแม่จะเลียงอยู่ฝั่งไทย
ฝ่าไทย
อืม
แม่สเลยาแม่ละมาแม่สอนเนี่ยอยู่ฝ่าไทยแล้ว
อืม
แต่ฝ่ายังไม่ดีเนี่ยมันไม่มีบาดประชาชนไทยหรอกมีแต่บาดพม่า
อืม อยู่
คนละฝ่ากัน โอ้ที่
อีก อีกกี่ปีจะกลับบ้านไปทำเกษตรอยู่ที่พม่าอีกกี่ปี อีกนานนะ
ไม่นานแล้วมั้ง
อยู่อีกกี่ปี
เนี่ยผมก็จู่ๆถ้าเกิด พอเปิดทางเรื่อยๆก็ไป
อ๋อเขาเปิดทาง
ตอนนี้เปิดทางเนี่ยมันไปยาก
อ๋อตอนนี้เขาปิดทางเหรอ่ะ ปิดพวกที่พม่าเขารบกันเนี่ย อ๋อไปยากตอนเนี้ย
ไปยาก
แต่ถ้าเปิดทางก็ ปีหนึ่งไปสี่ห้าครั้ง
ไปพันเดียวไปมาเพื่อขั้นลง
นะ ค่ารถไปที่ถึงทุนถึงกี่พันนะ
ปีก็เป็นน่าจะปี สอง 2,000นี่
2,000นิดๆเดี๋ยว
ค่าที่ค่าอะไรนะ
ชวนพี่สังไปเที่ยวบ้านด้วยนะ
พี่สาวได้ไหม หัวแบกกระท่อ
ไอ้สังกลัวตายไม่กล้า <laughs> เดี๋ยวชวนป๋าสังไปเที่ยวรถป๋าสังขับรถป๋าถ้าขับรถกระบะนี่ไปถึงบ้านไหม
มันโลไม่มียืด เดี๋ยวดูพม่ายืดเลย มันไม่มีภาษีที่ฝาพม่า
อ๋อ
ก็มีภาษีที่ฝาพม่า มันจะได้ แต่ก็ไปแม่สอดสมมติว่าเราอยู่เมืองไทย
ไป ไม่เห็นพวกที่
แม่สอดนี่ได้ ครับ 2 บาท